อังกฤษคะที่ฉันเห็นอังกฤษเนี่ย เงียบๆทำไปเรื่อยๆคุณมีความอยากเป็นมาสเตอร์เชฟจริงหรือเปล่าเนี่ย
ครับ อยากเป็นมาสเตอร์เชฟครับแต่ว่าการเป็นมาสเตอร์เชฟมันไม่จำเป็นต้องจะใช้ เสียงทำงาน คือผมทำงานก็คือใช้สมองแล้วก็ใช้สติในการทำ
สติ
คุณพูดถึงใครอยู่เนี่ย
ก็อาจจะเป็นคนที่เสียงดังที่สุดที่เขาอยู่ข้างหน้าสุดนะครับ พี่เลิน
ผมชัดเจนผมตัวใหญ่เสียงดัง
ในการแข่งขันนะต้องมีสติแล้วการที่เราจะชนะคนอื่นได้เราก็ต้องมีสมองไง
ตั้งใจและขอให้มีความสุขกับการทำงานด้วยสติของคุณ
ขอบคุณครับเราไม่จำเป็นต้องอวดสรรพคุณให้คู่แข่งเขารู้ว่าเราทำอะไรได้บ้าง
ชอบไม่ชอบไม่สนหรอกเพราะเราแข่งทำอาหารเราก็ทำตามสไตล์ที่เราทำ
โอเค สติ
จานที่ดีที่สุดจานแรกเป็นของ
เรามองรอบๆแล้วเรามีสิทธิ์อยู่นะ
เฮ้ยชื่อเราหรือเปล่า
ก็บอกเลยว่าพอมากพอทุกอย่างมันเข้าทางเรามาก
อังกฤษครับ
เขาเรียกชื่อเราเป็นหนึ่งใน3จานที่ดีที่สุดเราก็คิดว่าวันนี้มันต้องเป็นวันของเราแล้วแหละ
อังกฤษคะ เลือกกาแฟรสชาติไหนคะ
บราซิลครับตัวกาแฟมันจะมีความเป็นมันๆเข้มๆอย่างเงี้ยฮะ
คิดยังไงที่จับคู่กับขนมที่ทำมา
กาแฟมันจะมีความเป็นถั่วๆอยู่แล้วก็เลยทำเป็น shortbread เสิร์ฟกับถั่วลิสงคาราเมล praline white chocolate banana mousse ทานกับกล้วยเป็นคาราเมลอยู่ข้างบนครับแล้วก็มีเป็นงาคั่ว
มั่นใจกับจานนี้ไหมคะ
ก็มั่นใจครับ
ทำทุกอย่างได้ตามแผนไหม
ทำได้ตามแผนครับ
มีสติสมาธิดี
สติมีอยู่ตลอดเวลาครับสมาธิก็มีด้วยครับ หน้าตามันจะดู basic แต่องค์ประกอบของเรามันซับซ้อนคิดว่ามันต้องได้อะ
กาแฟ Rio de Janeiro เนี่ย มันมีความเป็น spice เป็น herb อยู่ในนั้นค่อนข้างเข้มมาก ของหวานฐานเป็น shortbread มีความเป็นครีมเมื่อกินคู่กันกับกาแฟส่งกลิ่นหอมเข้มข้นจริงๆ shortbread หอมเนยความกรอบร่วนกำลังดีเลย ขนมของอังกฤษเป็นจานที่มีรสชาติอร่อยมีความคิดสร้างสรรค์เสริมกันดีกับกาแฟที่คุณเลือกมา เก่งมากค่ะ
เราองค์ประกอบของเรามันซับซ้อนมันเหมือนคนที่รู้จักขนมดี
ตัวกาแฟเนี่ยมันมีความเข้มข้นสูง และตัวขนมก็มีความเข้มข้นสูงเช่นกัน เมื่อกินด้วยกันแล้วนะคะ ยิ่งเสริมรสชาติให้กาแฟมีรสชาติอร่อยยิ่งขึ้น จานนี้ประทับใจมากค่ะ
เห็นไหมบอกแล้วว่าสติและสมอง คิดว่ามงต้องลงเราแน่ๆ
โจทย์มันคือการจับคู่ของเรามันเข้ากันมาก ก็ยังมีความหวังอยู่
มันต้องได้อะเราคิดว่าองค์ประกอบของเราสร้างสรรค์นะบอกแล้วว่าซับซ้อน
ถ้าวันนี้เราชนะ คุณจะเจอกับสิ่งที่คุณไม่เคยเจอในรายการมาก่อน
พวกคุณทั้ง3คนทำผลงานออกมาได้ยอดเยี่ยมมาก แต่จะมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ทำออกมาสมบูรณ์แบบและจะได้รับสิทธิพิเศษที่คุณไม่สามารถคาดเดาได้ และคนคนนั้นก็คือ อังกฤษค่ะ
จานที่ดีที่สุดเพราะว่าเราคิดมาแล้วต้องเข้ากับอะไรองค์ประกอบของเราทุกอย่างวิธีการทำมันซับซ้อน
ขอแสดงความยินดีกับอังกฤษด้วยนะคะ คุณจะได้รับสิทธิพิเศษในรอบต่อไป สำหรับบททดสอบในรอบต่อไปนะคะ ขอเชิญทุกคนไปเตรียมพร้อมที่ด้านนอกก่อนค่ะ
เอ๊ะสิทธิพิเศษเขาคืออะไรเขาจะมาปลดผ้ากันเปื้อนสีทองของเราหรือเปล่าเนี่ย
มีกิจเล่นเกมไหมก็อาจจะเล่นเกม แต่จะรูปแบบไหนจะ soft หรือจะแรง
เกมรูปแบบไหนก็แล้วแต่มันเลยครึ่งซีซั่นมาแล้วเนี่ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราต้องพร้อม
ทุกคนก็คงต้องระวังไว้แล้วแหละถ้ามาได้ถึงขนาดนี้แล้วไม่กลัว
Haley Konya, H group.